สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าการชำระเงินบนระบบ Goship และ Gosell นะคะ ใครที่ต้องการตั้งค่าช่องทางการชำระเงินให้เหมาะกับร้านค้ามาดูกันเลยค่ะ ที่เมนูตั้งค่า ส่วนแรกการชำระเงิน ระบบรองรับการคีย์ออเดอร์โดยเลือกวิธีการชำระเงินอยู่ สอง รูปแบบ คือลูกค้าจะสามารถเลือกชำระด้วยการโอนเงิน และชำระเงินแบบเก็บเงินปลายทาง หรือ ซี โอ ดี ค่ะ เบื้องต้น หากร้านค้าไหนไม่รองรับการจัดส่งออเดอร์แบบ ซี โอ ดี เลือกชำระด้วยการโอนเงินเป็นค่าเริ่มต้นได้เลยค่ะ ในหน้า Key Order ระบบจะแสดงการชำระเงินเป็นการโอนเงิน เป็นค่าเริ่มต้นให้ลักษณะนี้ค่ะ หรือร้านค้าไหนจัดส่งออเดอร์แบบ ซี โอ ดี เป็นหลัก ก็เลือกเป็นค่าเริ่มต้นได้เลยนะคะ จากนั้นคลิกเข้าไปในชำระด้วยการโอนเงิน จะแสดงตัวอย่างบัญชีธนาคาร ซึ่งจะเป็นบัญชีสำหรับบันทึกข้อมูลว่าลูกค้าทำการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไหนในการสั่งซื้อสินค้า หากร้านค้ามีบัญชีธนาคารเดียว สามารถคลิกที่ปุ่มดำเนินการ คลิกแก้ไข เลือกธนาคาร ระบุชื่อบัญชี และเลขบัญชี จากนั้นกดปุ่มบันทึกค่ะ หากมีมากกว่าหนึ่งบัญชี ให้คลิกเพิ่มบัญชีธนาคาร แล้วระบุข้อมูลบัญชีธนาคารนะคะ บัญชีจะไปแสดงเมื่อคีย์ออเดอร์เป็นการโอนเงิน จะสามารถเลือกบัญชีได้ว่าลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไหน เพื่อเก็บเป็นข้อมูลไว้นะคะ สำหรับการชำระเงินแบบเก็บเงินปลายทาง หากชำระค่าขนส่งผ่านระบบ Goship และ Gosell จะต้องเปิดใช้งานขนส่งให้รองรับจัดส่งแบบ ซี โอ ดี โดยคลิกลงทะเบียน ระบบจะพาไปยังหน้าเมนูการเชื่อมต่อ เลือกขนส่งนะคะ หากต้องการเปิดใช้งานขนส่ง ให้รองรับจัดส่ง ซี โอ ดี ให้คลิกดูรายละเอียด คลิกเปิดใช้งาน ซี โอ ดี เลือกบัญชีที่รับยอดเงิน ซี โอ ดี และตรวจสอบที่อยู่ให้เข้ารับให้เรียบร้อย แล้วกดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ ซี โอ ดี จะแสดงเป็นสีเขียว สำหรับขนส่งที่แสดง ซี โอ ดี เป็นสีเขียว จะสามารถจะส่งออเดอร์ ซี โอ ดี ได้แล้วค่ะ เมื่อขนส่งจัดส่งสำเร็จแล้ว ระบบจะโอนเงิน ซี โอ ดี เข้าบัญชีธนาคารที่เลือกรับยอดไว้นะคะ และสำหรับร้านค้าที่ใช้เรทค่าขนส่งของตนเอง ไม่ได้ชำระค่าขนส่งผ่านระบบ ทางขนส่งจะโอนเงิน ซี โอ ดี เข้าร้านค้าโดยตรงค่ะ ด้านล่างหลักฐานการชำระเงิน สำหรับร้านค้าไหนต้องการใช้งาน การตรวจสอบ และเพิ่มความแม่นยำในการตรวจสอบสลิปการโอนเงิน หรือสลิป Verify สามารถเปิดใช้งานในส่วนนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวิดีโอวิธีการใช้งานสลิป Verify แอดมินแปะลิงก์ไว้ที่ Description ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือวิธีการตั้งค่าการชำระเงิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ